Way to the region, and one of them
คณะกรรมาธิการ ด้านความมั่นคงแห่ง
is already scheduled to take part in exercises inside the Gulf.
ชาติและนโยบายต่างประเทศของรัฐสภาอิหร่าน เสนอร่างกฎหมายที่เรียกร้อง ให้รัฐบาล
Their chances of stopping a carrier are close to zero.
สกัดกั้นเรือขนส่งน้ำมันของ ประเทศที่สนับสนุนการ คว่ำบาตรไม่ซื้อน้ำมันจาก
Over the last ten days, Iran showed off anti-sinking supertankers which carry one-fifth of the world's oil
อิหร่าน ไม่ให้ผ่านน่านน้ำบริเวณ ช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุด ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในโลกและเป็นเส้นทาง
would be, quote,
ขนส่งน้ำมันหลักจากตะวันออกกลาง
easier than ever.
มายังยุโรป
Cards Iran has to play to discourage the rest of the world from enacting tougher economic sanctions
นอกจากนี้ค่ะหนึ่งใน สมาชิกรัฐสภาของอิหร่านยังเปิด เผยอีกด้วยว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน มามีสสจำนวนถึงหนึ่งร้อยคนจากทั้งหมดสองร้อย
against its
เก้าสิบคน
seventy-three members of the Iranian parliament
ที่ลงนามสนับสนุนกฎหมาย
and supporter of the two hundred ninety members.
ฉบับนี้เรียบร้อยแล้ว ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะมีขึ้น หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมาตรการของสหภาพ
This is not the first time the president has been at odds with parliament and the rule of law.
ยุโรปในการคว่ำบาตรไม่ซื้อ น้ำมันจากอิหร่าน
Back in April, he publicly challenged the authority of the supreme leader
มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ
over the sacking of his intelligence minister.
ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง รัฐบาลอิหร่านกับ ยุโรปอยู่ในภาวะ
Then, his support base has diminished, and with less than two years left in office,
ตึงเครียดอย่างหนัก โดยอิหร่าน เองก็ได้เริ่มการซ้อมรบขนาดใหญ่ทันทีหลังจากการคว่ำบาตรดัง
for Ahmadinejad, keeping his job might just be his toughest challenge yet.
กล่าว อย่างไร ก็ตามค่ะถึงแม้ว่ากฎหมายดังกล่าวจะได้รับความเห็น ชอบจากรัฐสภา
Iran needs to show it can export the oil it can to countries not
รัฐบาล อิหร่านก็อาจไม่ สามารถปิดช่องแคบฮอร์มุซได้โดยง่ายนะคะ
and stop
เนื่องจากในขณะนี้เรือรบ ของสหรัฐอังกฤษและอีกหลายประเทศในยุโรปได้ออก
shipping through to countries that support the sanctions.
ลาดตระเวน
If that bill is approved by Parliament, then it would have to be okayed by the twelve member Council of Guardians and ultimately Iran's supreme leader.
รักษาการอยู่ในน่าน น้ำแถบนั้น อย่างแน่นหนา ซึ่งหากอิหร่านดึงดันที่ จะปิดช่องแคบ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการปะทะกันทางทหารเกิด
The top oil exporter, Saudi Arabia, has already taken steps.
ขึ้นค่ะ
They've reopened.